แล้วถ้าเราอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศพุทธอยู่แล้ว จะเป็นประเทศไหนก็ตาม แล้วฝ่ายปกครองหรือฝ่ายทหารหรือฝ่ายไหนที่ครองอำนาจ ไม่ยอมเจรจากับฝ่ายเรา เราจะทำอย่างไร
นี่ต้องถือว่าปัญหามันได้เกิดขึ้นใหม่แล้ว อิทัปปัจจยตาฝ่ายเลวร้ายมันได้ก่อรูปขึ้นมาแล้ว ก็ยังต้องอาศัยหลักธรรมะอีกนั่นเองเป็นเครื่องแก้ไข อย่าเอาความเลวร้ายไปแก้ไขความเลวร้าย ให้ชนะความเลวร้ายด้วยความดีความถูกต้อง มันก็เตรียมพร้อมในหมู่ที่มีธรรมะด้วยกันร่วมมือกันแก้ไขป้องกัน ข้อนี้เป็นธรรมดาในโลกในธรรมดาในโลก นี่ก็เคยวินาศกันไปแล้วมากมายก็มีแต่ก็เคยสำเร็จไม่ต้องวินาศ มีความเจริญงอกงามก็มีเป็นนั้นกล่าวได้ว่าจะต้องต่อสู้หรือแก้ไขความเลวร้ายด้วยความดีหรือความถูกต้องคือธรรมะเสมอไปอย่างอื่นไม่มีทาง อย่าดูแต่ภายนอก ขอให้ดูในภายในว่าภายในคนคนเดียวมันก็มีการต่อสู้กันระหว่างความผิดกับความถูกต้องหรือความดีกับความชั่วความสูงกับความต่ำมันมีการต่อสู้อยู่ภายในจิตใจเหมือนกับมีการรบกันอยู่ตลอดเวลาถ้าความชั่วเป็นฝ่ายชนะมันก็วินาศถ้าฝ่ายถูกต้องชนะมันก็เจริญรุ่งเรืองเป็นที่พอใจดังนั้นจึงจะเอาไอ้ความผิดหรือความชั่วมาเป็นหลักตายตัวนั่นไม่ได้ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถกำจัดให้สูญหายไปด้วยการกระทำที่ถูกต้องนั่นก็คือธรรมะนั่นเองธรรมะที่มีอยู่ในจิตใจของคนแต่ละคนช่วยกำจัดความเลวร้ายในจิตใจของคนแต่ละคนจนมีความถูกต้องคนนั่นก็หมดปัญหา นั้นหลักที่ว่าต้องใช้ความดี เป็นเครื่องชนะความชั่วนั้นต้องใช้ทั้งฝ่าย ภายในและฝ่ายภายนอก เมื่อชนะฝ่ายภายในได้แล้ว ภายนอกก็ย่อมชนะได้โดยไม่ต้องสงสัยเลย ในการศึกษาประวัติศาสตร์นั่น มันศึกษากันแต่จะหาวิธี ทำสงครามให้เหนือกว่า ไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์เพื่อหาว่าทำอย่างไรจึงจะมีสันติภาพ สังเกตดูให้ดีเลยนักประวัติศาสตร์ศึกษาประวัติศาสตร์ โบราณคดีก็ตามเพื่อรู้ว่าทำอย่างไรจะได้เปรียบในการรบ ต่อไปข้างหน้าไม่เคยศึกษาทำอย่างไรจึงจะมีสันติภาพทำอย่างไรจึงจะมีสันติภาพ ดังนั้นโลกเราจึงยังคงมีสงครามเป็นของธรรมดา